สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาสอนการใส่ ปุ่มนะครับผม subscriber หรือว่า follow me เราเนี่ยครับผม แล้วก็เป็น แอปหนึ่งที่ผมใช้ในการตัดต่อ ทุกคลิปเลยนะครับผมก็คือแอปนี้นะครับผม ที่มีชื่อว่า InShot นะครับผม จะเป็นแอปที่อยู่ตัวล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมย้ายมันไป อันเดียวแล้วกันนะครับ โอเค ชื่อว่า InShot นะครับผม แอปตัวนี้ InShot นะครับผม ก็ใช้แอปตัวนี้ในการ เพิ่มนะครับผมปุ่ม follow ง่ายๆนะครับผมแบบมืออาชีพนะครับผมว่าเขาทำกันยังไง วันนี้ผมก็จะพาทุกคน ไปทำกันนะครับผมขั้นตอนแรกเข้าแอปก่อนครับ ก็สามารถไปโหลดใน Play Store ได้นะครับ โอเค กดแล้วกัน โอเคครับกันพอเข้าแอปมาจะเป็นอย่างนี้นะครับผม เรากดที่วิดีโอนะครับ แล้วก็กดเพิ่ม วิดีโอไปนะครับผมเราสักอันหนึ่งผมก็ลอง เอาตัวนี้ไปนะครับเป็น เกม PUBG นะครับ อ่ะ สมมุติเราจะทำคลิปนี้ใช่ไหมครับผมคลิปจบเราใช่ไหม หรือว่าเราจะใส่ ปุ่ม follow หรือว่าปุ่ม subscribe ไว้ในบนคลิปเรานะครับ เดี๋ยวผมจะลดเสียงวิดีโอสักหน่อยนะครับผมเสียงวิดีโอมันดังมากนะครับ ก็ลดลงมาครับผม ก็สมมุติว่าเรามีคลิปเนี้ย แล้วเราอยากใส่ชื่อเราหรือว่าใส่ปุ่มแล้วกดสติกเกอร์สักหน่อยนะครับผมมันจะมีให้เลือกนะ มากมายเลยนะครับ เป็นสติกเกอร์เคลื่อนไหวนะครับผมให้กด ตัวนี้นะครับ ตัว GIF ตัวนี้ครับผม แล้วกดเข้าไปหนึ่งทีครับปึ๊บ อ่ะแล้วก็พิมพ์หาคำว่า subscriber sub นะครับผม อันนี้จะเป็น GIF นะครับ มันจะเป็นเหมือนเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ลองดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีพินเขียวมี สามารถเอามาแปะในคลิปเราได้ทุกอันเลยนะครับ อันนี้ก็แปะได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ต้องการแบบนี้ครับผมต้องการเป็นสติกเกอร์ที่มัน เคลื่อนไหวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ กดตรงสติกเกอร์นะครับผม แล้วก็ พิมพ์คำว่า subscribe เห็นไหม สามารถมีปุ่ม subscriber มากมายเลยนะครับ ก็เราจะเห็นว่ามีปุ่ม sub ขึ้นมากมายแล้วกดเข้าไปหนึ่งอันนะครับ ใส่หัวมุมช่องซะหน่อย นะครับ ไหนลองมาดูสินะครับ ว่ามันจะอยู่ตลอดเวลาไหม เป็นไงครับ สวยงาม เราไม่ต้องไปง้อ ฉากเขียวอะไรเลยครับผม ถ้าสมมุติว่าเราจะทำคลิปจบใช่ไหมครับ เป็นแบบนี้ สมมุติอยากให้มันเป็นน้องหมาอย่างนี้นะครับ เราอยากใส่อะไรบ้าง มีสติกเกอร์ให้ทุกอย่างเลยครับ เราก็ สร้าง ว่างเปล่าขึ้นมาก่อนนะครับ กดบวกนะครับผม แล้วก็สร้างว่างเปล่านะครับ มันจะเป็นหน้าดำๆอย่างนี้นะครับ เราก็กดสติกเกอร์ เลือกสติกเกอร์ มาใส่นะครับ ว่าเราต้องการอันไหน มีทุกอย่างเลยนะครับ ที่คุณต้องการในแอปแอปเดียวนะครับผม ก็สามารถทำปกในนี้ได้ด้วยนะครับ ผมจะได้น้องกบนะครับ นี่น้องกบ น้องกบ โยสแมน ผมกบมาหนึ่งตัวนะครับ กดยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มปุ่มซับเข้าไป แล้วแอปนี้จะไม่ติดโฆษณานะครับ 1 คือสามารถกดลบออกฟรีได้นะครับผม ดีมากนะครับ ขอบคุณผู้ที่พัฒนาแอปด้วยนะครับผม ก็ รักเลยครับผม สมมุติ เป็น ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ต้องการนะครับ ผมต้องการเป็น ตัวหนังสือธรรมดา ซับธรรมดา แต่เป็นแบบสติกเกอร์เคลื่อนไหวนะครับ แอปนี้มีบริการทุกอย่างเลยนะครับ ที่ทุกคนต้องการนะ ผมต้องการแบบอย่างเดียวเลยธรรมดานะครับ แล้วก็มี อะไรนิดๆหน่อยๆ เอาเป็นอันนี้ใส่ไปด้วยแล้วกันนะครับ เราจิ้มที่จอหนึ่งทีปุ๊บ นี่นะครับ อันใหญ่ มีน้องกบให้ด้วย น้องกบขอตัวใหญ่นะ Subscribe ไหนรอสิ โอเคครับ เราลองจัดฉากมันดีๆ วางตรงไหนก็ได้ครับ เพิ่มไปสิ้นสุดวิดีโอครับผม ให้มันยาวๆ แล้วกดถูกใจ กดถูกไปนะครับ อ้าว นี่ไง ได้แล้วครับ แต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าปุ่มซับนะครับ ถ้าสมมุติเราจะแก้ไขอีกทีให้กดที่สติกเกอร์นะครับ ปึ๊บ แล้วแก้ไข อันนี้มันเล็กไปนะครับ ให้เป็นตัวหนังสือเป็นชื่อช่องผมแล้วกันนะครับ BENZWN นะครับ สามารถปรับได้ทุกอย่างสีนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือมีให้เลือกอย่างนี้เลยนะครับ เท่ๆจับๆ เป็นไง สวยนะครับ ขอบเป็นดำแล้วกัน ขอบเป็นแดงแล้วกันครับผม เพิ่มใหญ่ๆ ตัวหนังสือเป็นไง มีให้เปลี่ยนด้วยนะครับ แอปเดียวจบได้นะครับผม แต่ว่ามันแดงมันจะดูเข้มไปนะครับ เปลี่ยนขอบให้มันเป็นสว่างสว่าง เอาเป็นสีเขียวไปแป๊ดๆ แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ ให้มันดูแบบ ดูขรึมซะหน่อย โอ้ เขียวก็ไม่ work ว่ะ เดี๋ยวตัวหนังสือไม่ work ก็ไม่รู้นะ เปลี่ยนตัวหนังสือดู เป็นขอบ เป็นขอบ ขอบลองสีขาวดิ ดูมันใกล้กันเกินไปนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เนี่ย ขีดสามบน ให้มันเหยียบออกมานิดนึง รู้สึกว่าขอบกว้างไป เปลี่ยน ลงมานิดนึง ตัวหนังสือไม่ work แกเปลี่ยนดีกว่า ตัวหนังสือไม่ work นะครับ อุ้ย ขอบไม่ work แกเปลี่ยนสี นะครับ เอาจน work ครับ โอเค นะครับ ลองสิ อ๋อ เป็นไงครับ เป็นไง สวยนะครับผม ขยับลงมาใต้ล่างนิดนึง ฟ้าบ เอากบขึ้นไป กบตัวใหญ่เลย ดิ้นเต็มที่เลยนะลูก ไหนลองสิ กบมันตัวใหญ่มันจะดิ้นไง ฟ้าบ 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 เย้ กบใหญ่ไป อันนี้มันกบใช่ไหม เล็กขึ้นมาอีก นี่ครับ ผมอยากให้มันกบมันแบบสุดวิดีโอ อันนี้ครับ โอเค ไหนลองครับ โอ้ สวยงาม แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สมมุติว่าเราอยากให้สติกเกอร์ตัวไหนมันอยู่หน้าอยู่หลังนะครับ ให้ ตรวจสอบวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาเราทำเสร็จนะฮะ ก็ สมมุติว่าเราไปกดกบก่อนเนี่ย กบมันจะอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ เนี่ยเราไปจิ้มที่กบเนี่ยครับ จิ้มใช่ไหม จิ้มแล้วกด กบมันจะอยู่ข้างบนนะ เราให้จิ้มตัวหนังสือไว้ข้างบนให้หมดนะครับ มีปุ่มซับแล้วก็ชื่อช่องนะครับ ลอง เป็นไง แล้วต้องการเพลงใช่ไหมครับ สมมุติเราต้องการเพลงใส่ใช่ไหม ใส่เพลง เราก็กดเลือกที่เพลงนะครับ เมื่อกี้ผมมีเพลงต้องการแล้วนะ ผมจะเพลงนี้ เนี่ยเพลงเนี้ยนะครับ ก็ สามารถเลือกตัดได้ นะ แก้ไข เอาท่อนนี้มา โอเคครับ แล้วมันทำไงให้มัน smooth นะ ปรับที่เสียงแล้วก็เอาจางขึ้นสัก 5 วิ 3 วิอ่ะ โอเคครับ มันจะค่อยๆดังขึ้น โอเค เจ๋งครับ พอทำอะไรเสร็จก็กดถูกไปนะครับ สมมุติว่าอยากให้ยาวๆหน่อย เราก็เลื่อนวิดีโอ ถ้าสมมุติว่าเป็นว่างเปล่าเนี่ยมันจับเลื่อนได้นะครับ แต่ถ้าเป็นวิดีโอธรรมดา ที่เราดึงลงมาเลยมันไม่ได้นะครับ แล้วก็กดให้มันสิ้นสุดวิดีโอทั้งหมดเลย นะครับ ลอง เอาตัวหนังสือผมอยู่ข้างล่างใช่ไหม กดจิ้มหนึ่งทีมันจะอยู่ข้างบน ไป สุดยอดครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะบันทึกแค่ตรงนี้เนาะ เราก็ลบอันบนออกไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ชอบใจยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผม โย่ซับแมน